สุมัญญาโพสต์ลาฉลามชลหลังไม่ได้ไปต่อ กองกลางฉลามชลโพสต์ข้อความอำลาทีมหลังหมดสัญญา สุมัญญา ปุริสายกองกลางชลบุรี เอฟซีโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการหลังย้ายมาร่วมทีมเพียงฤดูกาลเดียวโดยตักสุมัญญา ปุริสายได้โพสต์ข้อความว่าขอบคุณสโมสรชลบุรีทุกวันดีๆที่มอบให้ผมนะครับแล้วผมจะเป็นกองเชียร์ฉลามชลตลอดไป
กับ
สำหรับสุมัญญา ปุริสายกองกลางวัย สามสิบหก ปีย้ายจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดมาร่วมทีมชลบุรี เอฟซี ในฤดูกาล
ใน
สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาพร้อมฝากผลงานไว้กับทีมที่ ยี่สิบสาม นัดรวมทุกรายการทำไปได้ หนึ่ง ประตู ห้า แอสซิสต์ ฟานเคสการ์ดเนื้อหอมหลายทีมไทยลีกจ้องคว้าแต่ติดค่าเหนื่อยแพง กลายเป็นอดีตนักเตะทูแบงค็อกยูไนเต็ดไปแล้วสำหรับไมเคิลฟานเคสการ์ดในทวารฝีมือดีลูกครึ่งเดนมาร์กฟิลิปปินส์ที่เคยรับใช้ทั้งทีมโคนมชุด ยู สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และชุดใหญ่ฟิลิปปินส์ที่ลงเล่น สิบสอง เกมและมีแนวโน้มว่านายด่านรายนี้จะได้อยู่โชว์ฝีมือในไทยลีกต่อไปแต่ว่าเจ้าตัวต้องยอมลดเพดานค่าเหนื่อยลงมาหลังมีหลายทีมให้ความสนใจแต่ไม่สามารถปิดดีลกันได้จากประเด็นค่าเหนื่อยนั่นเอง
อาจ เนื่อง
ไมเคิลฟานเคสการ์ดหมดสัญญากับแข้งเทพเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาจากอยู่กับทูแบงค็อกยูไนเต็ดมาตั้งแต่ปี
หลัง
สองพันสิบแปด เป็นต้นมาโดยลงรับใช้ทีมไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด ซึ่งนายทวารวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ยังเคยลงเฝ้าเสาให้กับบอนดีและโอเดนเซในลีกเดนมาร์กมาแล้วขณะที่ตอนอยู่กับมิดเทิลแลนด์หนึ่งซีซั่นไม่ได้โอกาสลงเล่นเลยจะย้ายมาอยู่กับทูแบงค็อกยูไนเต็ดที่เมืองไทย
ใน ก่อน